สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในคลิปรอดหรือเทากันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาตามสัญญาเลยนะ จะมาลองแป้งบูเต้ให้ดูกันนะคะ เป็นแป้งรุ่นนี้เลยนะ คือมีเพื่อนๆหลายคนแนะนำกันเข้ามาเยอะมากนะคะ ว่าให้ลิกไปลองหามาใช้ดู เพราะว่ามันมีสีเข้มด้วย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะ เอามาลองให้เพื่อนได้ดูกันเลยละกันเผื่อใครที่มีสีผิวคล้ายๆกับลิกนะคะ จะได้ดูเป็น guideline ได้ด้วยเนาะว่าใช้แล้วจะรอดหรือจะเทานะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณอาชิก่อนเลยนะ เพราะว่าชีเป็นคนเอาแป้งอันนี้มาฝากนะคะ ตอนแรกลิกกะจะซื้อเองแล้ว แต่ชีบอกว่าไม่ต้องซื้อเพราะว่าชีมีเยอะนะคะ ก็เลยได้มาลองทั้ง3สีเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองให้ดู3สีที่หลังมือก่อนนะ ให้ดูเนื้อกันก่อนนะคะ ว่าเนื้อสีเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะคัดมาสีหนึ่งเพื่อมาลองกับหน้าให้ดูกันนะคะ ว่าผิวอย่างลิกเนี่ยใช้แล้วจะรอดหรือจะเทานะคะ ก็จะเป็นกล่องสีขาวแบบนี้นะคะ เป็นกล่องสีขาวเรียบๆนะ แล้วก็เขาได้บอกไว้ว่าคุมความมันนะคะ เนื้อแป้งมีความอ่อนโยน แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยมีความเนียนสวยอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันว่าผิวอย่างลิกใช้แล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่เขาก็จะมีห่อ แบบนี้ให้นะคะ เป็นพลาสติก แกะมาก็จะเป็นตลับแบบนี้นะคะ มีพับมาให้ด้วย แต่ว่าเป็นพับที่เป็นพับธรรมดานะคะ แต่เป็นพับที่ค่อนข้างนุ่มเหมือนกันนะคะ แล้วก็เขาจะมีแผ่นอันนี้มาด้วยนะ อันนี้เป็นของเบอร์1นะคะ เป็นแป้งที่สีออกไปทางสีเหลืองดีนะ ผิวขาวเหลืองน่าจะใช้ได้นะคะ เบอร์นี้ เบอร์2ชื่อสีว่า Soft Beige นะคะ คนที่แบบมีผิวที่แบบว่าไม่ขาวมากก็น่าใช้ได้นะ ทีนี้เรามาดูเบอร์3กันนะคะ เป็นสีที่ ลุ้นมากว่าจะเข้มไหม อู้ สีแบบเข้มดีอะแล้วก็ออกโทนเหลืองนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลองปาดให้ดู เนื้อสีของเขาอ่ะมันจะเป็นสีที่แบบว่าออกอมเหลืองแล้วก็อมแดงด้วยนะ คือไม่ได้แบบเหลืองจ๋า แล้วก็มีอมแดงด้วย คิดว่าเหมาะกับคนผิวที่แบบเป็นผิวแทนทั้งสองสีเลยนะคะ เดี๋ยวมาลองที่หน้ากันดีกว่าเนาะ เพราะว่าลิเป็นคนที่ผิวสีแทนโทนเหลืองนะคะ อยากจะรู้ว่าจะใช้แป้งบูเต้ได้หรือเปล่า เพราะว่ามีหลายคนแนะนำกันเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะลองข้างนี้ให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็ข้างนี้จะใช้คอนซีลเลอร์ลงก่อนแล้วก็ตามด้วยแป้งนะ เดี๋ยวมาลองกันว่าแป้งมันจะสามารถกลบรอยดำได้หรือเปล่านะคะ สีมัน พอมาอยู่บนผิวลิกสีมันค่อนข้างติดอมแดงอะ่ะ มันเป็นโทนแดงไปเลยอะ่ะ จะบอกว่าเนื้อแป้งของเขามันมีความฝุ่นมากเลยคือใช้ไปแล้วมันก็ร่วงร่วงร่วงตลอดเลย นี่นะคะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะว่าสีแป้งของเขาเนี่ยลิกใช้แล้วไม่เทานะคะแล้วก็พอดีกับสีผิวเลยแต่ว่ามันจะติดอมแดงนิดนึงนะคะอันนี้คือข้างที่แบบยังไม่ได้ลงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกข้างนึงนะคะข้างนี้จะลงคอนซีลเลอร์ก่อนแล้วก็ตามด้วยแป้งนะคะวันนี้ใช้คอนซีลเลอร์ของ NYX เหมือนเดิมนะขออนุญาตใช้มือถือกล้องแล้วกันนะเพื่อนๆได้เห็นหน้าใกล้ๆกันนะคะเพราะว่า ถ่ายในรถมันไม่ค่อยมีที่วางเท่าไหร่นะ แล้วก็ใช้อีกสีหนึ่งนะคะอันนี้เป็นของ NARS อันนี้เป็นสี Ginger นะ นี่นะคะลงคอนซีลเลอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วจะเห็นได้เลยว่าใต้ตาดูสว่างขึ้นนะเดี๋ยวเรามาลงแป้งตามกันจะได้ดูว่ามันจะเป็นคราบหรือเปล่านะคะ เนื้อแป้งเขาไม่ค่อยติดหน้าเท่าไหร่เลยอะมันต้องกดแบบหลายๆรอบเลยนะเนี่ยก่อนจะแบบว่า นั่นแหละอุ๊ย เห็นว่าเมื่อกี้รอยดำชัดเจนมากนะพอแป้งทับเข้าไป มันเบลอพวกรอยดำได้นิดนึงเดี๋ยวทับอีกรอบเอ้ย เฮ้ย เนียน กบรอยดำได้ด้วยเห็นไหม มาดูความแตกต่างกันนะคะข้างนี้ไม่ลงคอนซีลเลอร์นะคะข้างนี้ลงจะเห็นได้เลยว่ามันดูเนียนเสมอกันแล้วก็ใต้ตาดูสว่างขึ้นนะคะแล้วก็ ที่เห็นเลยอ่ะคือ เขาไม่เป็นคราบเลยนะคะสามารถปกปิดได้ค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็ช่วยอำพรางพวกรอยดำได้ประมาณนึงนะคะคือมันยังพอเห็นรอยดำอยู่นิดหน่อยแต่ว่า มันก็แบบช่วยเบลอได้เห็นปะเมื่อกี้ตรงเนี้ยรอยดำของลิกอะมันจะเห็นชัดเลยพอใช้แป้งทาทับไปอะมันแทบไม่เห็นเลยนะคะแต่ถ้าเกิดดูใกล้ๆอะมันก็ยังเห็นอยู่เห็นไหม เห็นปะ มันก็ยังเห็นอยู่แต่ว่า ถือว่าทำได้ดีเลยนะเพราะว่าแป้งมันราคาไม่แพงด้วยแล้วก็ กบรอยต่างๆได้โอเคเลยนะคะแล้วก็ให้สัมผัสที่เนียนดีนะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักหน้านะคะค่อนข้างที่จะโอเคเลยอะ นะมาสรุปกันดีกว่านะคะว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะคือ ลิกชอบเนื้อแป้งเขานะคือมันมีความ smooth ดีแล้วก็มีความเนียนนะคะทาแล้วไม่เป็นคราบเลยแล้วก็สามารถกลบพวกรอยคล้ำใต้ตารอยดำต่างๆได้โอเคนะคะแล้วก็ในเรื่องของการคุมมันเนี่ยตอนแรกลิกทาสกินแคร์มานะคะแล้วเขาสามารถที่จะช่วย ให้หน้าที่แบบมันๆตอนแรกเนี่ยมันหายไปหน้ามันดู matte ขึ้นนะคะแล้วก็ยังคงความเป็นผิวของเราอยู่นะก็คือเผื่อมีใครกลัวไงว่าเนื้อมันจะหนักมันจะหนาไปหรือเปล่าคือลิกลองแล้วมันก็กลางๆนะคะไม่ได้หนาเกินไปนะคะแล้วก็ สีเบอร์ 3 เข้ากับสีผิวลิกนะ ถ้าเกิดใครที่มีสีผิวใกล้เคียงกันลองหามาใช้ดูนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่มีผิวขาวก็ลองใช้เบอร์ 1 ดูนะ มันจะเป็นขาวที่โทนเหลืองนะคะ แต่สิ่งที่ไม่ชอบก็มีนะ คือเนื้อมันจะมีความล่นๆแป้งๆนิดนึงอะค่ะ เวลาใช้ไปมันจะลุยๆหล่นออกมาเป็นผงๆ ยังไงก็ระวังนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลอะเสื้อผ้าได้นะคะ แล้วก็ ตัวแป้งอะมันไม่ค่อยติดหน้าเท่าไหร่นะคะ ต้องใช้แป้งทาแบบตบซ้ำหลายๆรอบเพื่อให้มันแบบ ปกปิดอะมันค่อนข้างต้องทาหลายชั้นเหมือนกัน เพื่อนๆคงได้เห็นกันไปแล้วเนาะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ สรุปเลยก็คือลิกใช้แล้วรอดนะคะ ไม่เทา ใครที่มีสีผิวใกล้เคียงกันลองหามาใช้กันดูแล้วกันนะคะ รอติดตามกันคลิปหน้านะคะ ว่าลิกจะเอาแป้งหรือ cushion อะไรมาลองให้ดูกันอีกนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้าติดตามชม channel ของลิกนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวให้ดูวิวสนามบิน ฟึบ